สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วก็จะทำบทสรุปท้ายคลิปให้สำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนด้วยนะครับว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับและอย่าลืมติดตามกันด้วยเนาะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่เนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Nine of Wands นะครับ Nine of Wands คือ it's อัศวินถือไม้อัศวินถือไม้แปลว่าตัวคุณเองค่อนข้างดูมี passion มีความรู้สึกอยากจะก้าวทะยานกับในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆนะครับไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการในช่วงของเดือนนี้นะครับไพ่เนี่ยค่อนข้างให้น้ำหนักไปในทางที่ตัวคุณเองมี passion ที่มากนะครับแล้วก็สามารถที่จะเติบโตและพัฒนาในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันได้ประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะครับไพ่ที่บ่งบอกถึง passion เนาะก็คืออัศวินถือไม้เนาะแปดไม้นะครับแล้วก็ไพ่หนึ่งไม้เกิดขึ้นมาถึงสามใบหมายถึงไพ่ของความคิด การตัดสินใจหรือว่า passion สิ่งต่างๆที่อยากจะทำให้ทุกอย่างนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงการเติบโตการพัฒนาอย่างไปในทิศทางที่ดีขึ้นและอัศวินขึ้นมาถึงสามอัศวินนะครับอัศวินธาตุไฟอัศวินธาตุดินแล้วก็อัศวินธาตุน้ำเหลืออัศวินธาตุลมที่ไม่ได้ขึ้นแต่ก็ดีแล้วนะครับที่อัศวินธาตุลมไม่ได้ขึ้นเพราะว่าอัศวินธาตุลมนั้นค่อนข้างดูวู่วามนิดหนึ่งเนาะอัศวินธาตุไฟเนี่ยแปลว่าตัวเราเองก็มีความรู้สึกที่มีความร้อนอกร้อนใจอยากจะพัฒนาอยากจะเติบโตอยากจะมีสิ่งดีๆที่จะเข้าหาตัวเขาเองมากขึ้นแล้วยังมี passion มีความรู้สึกมีแรงดึงดูดนะครับที่ดีมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าหนึ่งไม้หมายถึงการพัฒนาการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วมันจะมีการเติบโตและพัฒนาที่ดีขึ้น แต่ตัวเองนะครับตัวคุณเองอาจจะมี passion ที่มันค่อยๆสะสมและมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเท่าที่ดูเนี่ยจนเกิดเป็นไพ่แปดไม้แปดไม้เนี่ยแปลว่าความรู้สึกที่ passion นั้นพุ่งทะยานไปสู่ สิ่งต่างๆที่มันมากขึ้นจนทำให้เราอาจจะควบคุม passion นั้นไม่ได้นะครับเท่าที่ควรเนาะอาจจะต้องพยายามปล่อยวางบ้างนิดนึงเนาะพยายามค่อยๆโฟกัสในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันโดยการที่เราอาจจะต้องพยายามค่อยๆปรับค่อยๆเป็นค่อยๆไปการที่เรามี passion ที่มันเป็นการพัฒนาและเติบโตที่ดีเนี่ยมันต้องค่อยๆปรับและเปลี่ยนแปลงไปบางครั้งการที่เราแบบมี passion มากเกินไป นะครับเราต้องเบรกตัวเองลงมาบ้างเพื่อเราจะได้แบบเหมือนมีอะไรที่มันมีการพัฒนามีการเติบโตขึ้นไปแบบดีขึ้นน่ะแต่ถ้าเราพยายามแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะมันเหมือนแบบสิ่งที่มันแบบเติบโตและพัฒนาไปรวดเร็วเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเกิดลักษณะของการที่มันเป็นความกดดันสังเกตไหมครับว่าอะไรที่มาเร็วก็มักจะไปเร็วเพราะว่าถ้าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันไปถึงนะจุดที่มันแบบยังไม่สมบูรณ์ที่ควรมันก็จะ เหมือนกับต่างต่างฝ่ายต่างมันก็มีการเบิร์นหน้าออกจากกันได้นะครับเพราะมันมีไพ่ใบนี้คือ Eight of Cups ดังนั้นต้องระมัดระวังนิดหนึ่งสำหรับใครที่วู่วามคิดเร็วทำเร็วเกินไปสำหรับชาวมีน แล้วก็ลัคนามีนนะครับแต่ว่าไม่ได้ทุกคนหรอกเท่าที่ดูเพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเราเบรกด้วยการที่เรา ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับความรักความสัมพันธ์มันจะค่อยๆพัฒนาและเติบโตได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะอัศวินถือถ้วยยังปรากฏอัศวินถือถ้วยแปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณยังมีโอกาสที่จะพัฒนา มีการเติบโต มีการต่อยอด มีการเดินไปข้างหน้านะครับมากขึ้น มีการได้รับการใส่ใจ การดูแล การ take care ที่ดีขึ้น การปฏิบัติอะไรสิ่งต่างๆที่ประสบความสำเร็จได้ดีขึ้น และยังมีไพ่ราชินีถือถ้วยนะครับ มาพร้อมกับราราชาถือถ้วยด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่ราชาถือถ้วยและราชินีถือถ้วยมาพร้อมกันเนี่ยก็เปรียบเสมือนว่าเหมือนคล้ายๆศีลเสมอกันอย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ การที่ราชาถือถ้วยเนี่ยนะครับหมายถึงการที่ต้องการใครสักคนหนึ่งมาเติมเต็มความรู้สึกระหว่างเรากับเขาเนี่ยมากขึ้นเนาะและเขาก็อาจจะมอบสิ่งดีๆเหล่านั้นให้กับตัวเรา มันก็เลยทำให้เขากับเรานั้นสอดคล้องไปในทางเดียวกัน คนหนึ่งอยากจะได้อีกฝ่ายหนึ่งอยากจะให้ ก็เลยทำให้ทุกอย่างมันต่อติดกันได้เหมือนจิ๊กซอว์พอดีนะครับ นี่คือคุณสมบัติว่าถ้าเขากับเราปรับและจูนกันได้ในสิ่งที่มันควรจะเป็น ทุกอย่างจะลงตัวได้อย่างที่คุณต้องการ ดังนั้นบอกเลยนะครับว่าเราอาจจะต้องใช้เวลากับการมองการไกล ถ้าทุกอย่างมัน connect กันได้ดีมากขึ้น คุณจะได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆและการตอบรับที่ประสบความสำเร็จได้อย่างก้าวทวีคูณเลยทีเดียว เพราะว่าอัศวินถือถ้วยแปลว่าถ้าเขามั่นใจกับเราเมื่อไหร่เนี่ยมันก็มีโอกาสที่เขาจะพุ่งทะยานนะครับมาหาเราแบบเต็มกำลังเลยทีเดียวเนาะดังนั้นเนี่ยราชาถือถ้วยราชินีถือถ้วยและอัศวินถือถ้วยเนี่ยมาปรากฏพร้อมกันเนี่ยมันมีโอกาสที่เรากับเขายังจะมีโอกาสได้ commitment ได้ในเรื่องของความเป็น success ได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นเติบโตและพัฒนาที่ดีมากขึ้นและอะไรที่มันยังเป็นสิ่งที่เราอาจต้องปรับต้องจูนกันก็ต้องปรับก็ต้องจูนกันอีกสักพักหนึ่งเพื่อให้ทุกอย่างนั้นมันสอดคล้องไปในทางเดียวกันได้นะครับและก็พยายามปล่อยวางอย่าไปยึดติดกับสิ่งต่างๆที่มันมีในอดีตจนเกินไป เราพยายามโฟกัสในปัจจุบันและอนาคตให้มากขึ้นนะครับ ปล่อยวางและเราจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆ กับในเรื่องของการตอบรับการตอบโจทย์ที่ดีจากไพ่ The World The World หมายถึงการหลุดพ้นการปล่อยวางแล้วทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ถ้าตัวเราเองปฏิบัติและก็พยายามที่จะต้องลดความเป็น passion ลงมาบ้าง และทุกอย่างจะเติบโตและพัฒนาไปอย่างที่คุณนั้นต้องการมากขึ้นนั่นเอง เพราะว่าอัศวินถือเหรียญคือการมองการไกลแต่ช้าแต่ชัวร์เนาะ แล้วถ้ามันชัวร์ทุกอย่างมันก็จะพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่คุณนั้นหวังเอาไว้ได้มากกว่าในสิ่งที่คุณนั้นเคย ทำมาในอดีตเลยแหละนะครับ ทุกอย่างก็จะเจริญเติบโตก็พัฒนาที่ดีไปตาม step ใน เขาเรียกว่าเหมือนกับในจักรวาลที่เขานั้นจะมอบและจัดสรรให้กับตัวคุณได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ราชินีถือถ้วยนะครับกับราชาถือถ้วยมาพร้อมกันเนี่ยแปลว่าถ้าเราพยายามดูแลใส่ใจ take care นะครับหรือพยายามให้ความสำคัญกับเขาเนี่ยทุกอย่างจะได้รับการยอมรับและการเติมเต็มที่ดี และมันก็จะทำให้ความรักของคุณนั้น success ได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณนั้นอยากจะให้มันเป็นได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับพยายามไปเค้นไปอะไรกับเขามากจนเกินไปอ่ะ เมื่อถึงเวลามันก็จะมีโอกาสที่จะกลับเข้ามาหาตัวคุณเองที่ดีได้เช่นกันนะครับ ส่วนใครที่ต้องการ move on กับความคิดหรือว่าอะไรแบบเนี้ยให้เราพยายามปล่อยวางนะครับไพ่ The World คือการปล่อยวางแล้วคุณจะ move on ไปสู่การ transformation ไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จได้ดีกว่านี้ ทีนี้เรามาดูกันว่าตตกลงแล้วชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับเขาคิดยังไงกับตัวคุณกันบ้างในช่วงเดือนมีนานี้ ขอไพ่ให้กับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนด้วยนะครับ เขาคิดยังไงกับชาวมีนกันบ้าง หกไม้คือการยอมรับนะครับ ความสำเร็จ The Hermit คือเขาต้องการคิดการตกผลึกอีกสักพักหนึ่ง บางทีเขาก็อาจจะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ มีความรู้สึกที่อาจจะยังมีความนอยกับคุณบ้างนะครับในบางครั้ง เพราะบางครั้งอ่ะคุณมี passion เยอะ คุณก็เข้าหาเขา แต่เมื่อคุณมี passion ที่น้อยลง คุณก็เดินออกจากเขาไป ในบางครั้งมันทำให้เขามีความรู้สึกไม่ค่อยประทับใจ หรือมีความรู้สึกน้อยบ้าง มีความรู้สึก negative กับคุณบ้าง ทั้งที่ตามจริงอ่ะเขาก็รู้สึกดีกับคุณนะ หกไม้คือจริงๆเขายอมรับเขาใส่ใจเขาดูแลอะไรกับเราได้ดีพอนะ ถ้าตัวคุณเองปฏิบัติต่อเขาแบบสม่ำเสมอ ชาวมีนลัคนามีนในบางครั้งนะรู้สึกเบื่อเบื่ออยากอยากหรือมีความรู้สึกเหมือนประมาณว่ามี passion ก็เข้าหาพอหมด passion หรือพยายามแบบเหมือน อยากมีโลกส่วนตัวก็กลับไปอยู่โหมด introvert อีกรอบอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ยิ่งทำให้เขาต้องตัดสินใจมากขึ้นว่าตกลงแล้วอะเขายังรักคุณไหม เออเขาหมายถึงว่าเขาคุณยังรักเขาไหมนะครับเขาก็เลยต้องพยายามคิดแล้วก็ตกผลึกหรือวนเวียนอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้นเลยต้องใช้เวลานิดนึงเขาก็อาจจะดูนิ่งดูเงียบสำหรับตัวคุณบ้างเพราะเขามีความรู้สึกว่าคุณไม่ไม่โอเคกับเขาก่อนเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเขาคิดว่าคุณกำลังจะ move on อย่างเงี้ยเขาก็เลย move on เขาก็เลยพยายามคิดหรือรอดูสถานการณ์อยู่ทั้งที่ตามจริงเขาก็อยากจะ ทำให้ทุกอย่างมันเคลียร์แล้วก็เปิดรับเปิดใจยอมรับกับสิ่งต่างๆที่มีต่อตัวกันดังนั้นชาวมีนลัคนามีนนะครับฝากไว้สองอย่างเนาะคือหนึ่ง พยายามสม่ำเสมอกับเขามากขึ้นนะครับสองคือตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามเปิดรับและเปิดกว้างกับเขาให้มากที่สุดเพื่อให้เขาเข้าไปในสิ่งที่อยากจะพัฒนาและเติมเต็มให้กับตัวคุณได้อย่างเต็มที่และทุกอย่างจะค่อยๆปรับและเคลียร์กันได้ลงตัวมากกว่านี้นะครับแต่โดยภาพรวมยังถือว่าพอไปในทิศทางที่ดีได้ถ้าคุณปล่อยวางแล้วก็เริ่มต้นกับความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็พยายามสม่ำเสมอนะครับแล้วก็มีเวลาให้กับกันและกันให้มากขึ้นกว่านี้และทุกอย่างจะโอเคขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องบูพยาด้วยนะครับขอบคุณครับ